สวัสดีครับเพื่อนๆ jumper พบกับเรและ ReEasyTricks นะครับ วันนี้เป็นท่า AS ขั้นตอนที่ 1 ท่าเตรียมให้ย่อเข่าลงไปคล้ายท่าสควอช ยื่นแขนไปด้านหน้า ปลายด้ามเชือกแตะพื้น วงเชือกที่พื้นเป็นตัวยู ขั้นตอนที่ 2 ใช้มือดึงเชือกให้พร้อมกัน กระโดดข้าม แขนไขว้บริเวณข้อพับเข่า ใช้ข้อมือช่วยในการหมุนให้เชือกเป็นวงมาด้านหน้า ขั้นตอนที่ 3 เมื่อเชือกเป็นวงมาด้านหน้าแล้ว ให้ลองกระโดดข้ามพร้อมคลายมือออก หรือซ้อมโดยการก้าวข้ามเชือกให้รู้จังหวะก่อน เมื่อเริ่มจับจังหวะได้แล้ว ให้ลองฝึกทำอย่างต่อเนื่องในขั้นตอนที่ 1-3 สำคัญในจังหวะดึงเชือก พยายามดึงให้พร้อมกัน ถ้าทำและออกแรงได้อย่างเท่ากัน เชือกก็จะเป็นวง ไม่เอียง สามารถกระโดดต่อได้ง่ายขึ้นด้วย เมื่อทำจนชำนาญแล้ว ก็จะสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องและไม่เสียจังหวะในการกระโดดเลย ขอให้สนุกกับการกระโดดเชือกนะครับ สวัสดีครับ